อยเครียดให้อีกเนี่ย
บ่แม่นดอกไอ้ตายคู่อยู่
หืม
เล็กน้อยเขาเป็นยังได้ยังไงเขาเฉียดชิวเลย
มาข้าวบ่ผิดเขาประกาศยกเลิกเบิดแล้ว
เขาประกาศยกเลิกโควิดแล้วเขาไม่ได้ประกาศยกเลิกไอ้นี่
กินก้อยมันเป็นยังไงกิน
เบียร์
เหรอ
ก้อยกินก้อย
กินก้อยไหม
กินข้าวเที่ยง
เออ
มันแซ่บกว่าลาบงัวอยู่บ่ครับ
อันนี้มันเกี่ยวอยู่
อืม
อันที่ถืออยู่มันเกี่ยวอยู่อ่ะ
จะให้มันเห็นติ้นไหม จะให้มันเห็น
นี่นะส้มผิดเต็มๆเนี่ยส้มผิดเทออก
อ่าน
น้ำปลานิดนึงกับขมนิดนึงเนาะ
เติมน้ำปลา
เอาขมนิดนึงไหม
ผมอยู่ได้บ้างอ่ะใส่มากก็ได้
เออใส่โคมิใส่โคมิใส่โคมิ
ขมอยู่ไหม ถ้าจะใส่อีกนิดนึงมันจะขมอีกเพิ่มนะ
คุมแม่งเพิ่งถุงเดียวเอง
นี่ไงมันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง
แต่ใส่ผมอีกก็น้ำไปกับทำเราอย่างก็เพราะว่าตัดกัน
อ่ะ เอาดีเทียมก่อน
ก็ ต้องไหน
ไว้ หอมอ๋อ
อันนี้ก็
มาพี่น้องมา
เอาละเอาละ
สั่งงานอีกแล้วสั่งงานอีกแล้ว
ซอยพักมาใส่แก้วนะ
งานมันทำมาได้เรื่องก็ว่า
ซอยพักมาใส่แก้วเนี่ย
ใส่ผักใส่เจียวโห
เอาจังหน่อยเอา
ฟังได้หลาย
จักต้นสองต้นต้นเดียวพอ
เฮารี่แมทนี่นี่ไหม
เอาต้นเดียวพอ ผักหอมเอาหอมนิดหน่อยเอาหอมนิดหน่อย
รู้จักรี่แมทบ่น้อง
เอากินรสกินรสไว้แก้มไว้แก้มไว้แก้ม
เออเดี๋ยวผม เนี่ยบัดคนสีซอยให้เอานิดเดียวปะนะ
ซอยยิกยิก
เอาอยากลงคลิปว่าซอยยิกๆมันเป็นไง
ซอยยิกยิก ซอยง่างซอยง่าง ซอยง่าง ซอยเยิ้มๆซอยเยิ้มๆ
รู้จักปะ
ซอยจวด
ผมยังไง
หนูเอา
เบิดอันนี้ช่วงเบิดครับผม
เอา กินได้แซ่บ
เฉียดเฉียดอะไรมันขึ้นเนี่ย
แซ่บบ่
นะ
ผมไปซื้อก้อยนะหนังบ้าน
นี่ผักกระเดาพี่
ไอ้จี้
อืม
ไอ้จี้เอาหนาคอยลงคลิปนะ
หมูข้างห้องเอามาให้
ลูกไส้เราเป็นคนเห็น
เอาหนาคอยลงคลิป
อืม
ผมบอกว่าน้องเอาคมๆเด้อ
เอานี่เด้อผักหอดเด้อ
ผ่าครึ่ง
ผู้ลูกโหนบ่ดีหรือเปล่า
อืม
มันเนี่ยว่าผมบอกว่าเอาเข้มๆเด้อมา
ต้นผ่าเลยผ่าครึ่งหนึ่งเอาครึ่งนึง
ที่ออกกินมาขึ้นคำแรก
เอาครึ่งเดียวพอ เออครึ่งหนึ่งเออใช่ไหม
เกลือขึ้นหลังเลยวะ
เอา
บอกกินต้อยเลยผมใจให้แม่งเอ้ย
ผ่าเหลี่ยมเฮ้ยเหลี่ยมบาง เออสำนั่นแหละสำนั่นเลย
เข้าไปซื้อแล้ว
พี่ไม่ได้ซื้อโดนเหรอเนี่ย
เด้อเด้อ
ผมไปซื้อผมก็ไปซื้อ
หอดเด้อครับ
เอาเลยน้อง
เบียร์
นี่
อ๋อไว้บนหลัง
ผมไปซื้อเบียร์ผมก็ได้เห็นนั้นเปิดร้านอยู่แต่ว่าพอเราอยู่ไง
กินลงไปเถอะ ผักใดอันนี้ซอยบอกผมนะ เอาแซ่บกว่าลาบงัวบ่
โทษลิ้นเหล่า
วินแล้วบ่
มาข้าวเอาผักกัดหินมาฝั่งนี้ได้ไหมผักกัดหิน
เรานี่คือวินนะ
ขาเออขาไปเลย
เด้อตัวว่าเอาอ่ะต้องนั่นไหม
ที่มันกินเนี่ยมันเขียวเห็นหรอ
หินเลย
บ่รู้ละคันเฮ็ดงานบ่ได้ก็โทษลูกพี่อย่างเดียวแหละ
หินให้บ่
เขียวอยู่เลย
ไอ้ตะกี้ตัวคือว่าจังซี่ว่าตอนลูกพี่ตัวบ่มาไหม
เขาว่าอันนั้นได้เขาว่าไอเอาไปขั้นส้มไหมเขาว่า
เน่า
เออ
นี่ผักกระเดานี่แม่แซ่บมันบ่ได้ขมขนาดนั้น
โอ้ยคิดฮอดไอ้ปอมเลยวะ ไอ้ปอมกินดีดีเลย
พี่ยกไปพุ่นแล้ว
นี่จำแก้วได้พี่นะเดี๋ยว
อืม
คุยแก้วเลยนะ แก้วเอาบาวจีนะครับ
เออ
FC บาวจีครับผม
กลับไป
FC บาวจี
ปลาจะต้องเนื้อ
หลายว่าจะกินอย่างนั้น
เปิดช่องยันเบาจีดับครับผมเลยบ่เปิดซื่อ
เอามะเขือเอา เจอบ่าอ้วนบ่ เอามาพี่น้องมา ป้องไป พี่น้องป้องไปสุสุคนกินก้อยซอยจุ
พี่น้องเอา
เบาขีที่เลยป่ะครับ
เอาถ้วยแป้งแก้วพี่น้อง
ผมเป็นเบาขีที่ไหม เบาอสมอนี่นะ ตั้งคอนเทนต์เบาอสมออาศัยหมูนะ
ใส่เนี่ยดิ
อาศัยหมูอาศัยเมีย
อ๋อ ไปของนั่น
เป็นไงจีไอ้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บป่ะ
บุก กะจักสิว่าจังไดล่ะ
พวกตัวแกล้งลูกพี่น้อยตัวย่ำลูกพี่น้อยตัวอยู่พวกตัวบ่พากินนี่ไหม
มันขมมั้ย
หืม บ่เข้มบ่
เดี๋ยวให้
นัวคือน้ำปลา
นี่รสนี่เอา
มันเป็นหนังจะจำนั่นออกก็ได้
ใส่บีอีกใส่ลงไป
คันพอดีแล้วก็เอารถ หึ
กลัวบ่เออกลัวกลัวกลัว
อ้าว
มันกลัวก็ตักเอาเลย
บักคนไทยบ่มาบ่บักคนไทยบักกอบอ่ะ
ไม่
นี่แหละ
ไม่เขา
บักกอบ
ไปกินของหน่อย
เขาอยู่ทาง
อืมครับหมูมาฮะ
พอปะ
ผมเอาไปจิ้มตำมึงใหญ่เหรอเอาไว้หลายพวกผมแล้วไปจิ้ม
ใส่น้ำเลย คันที่ขัวใส่น้ำเลยแนะนำเลย
อ๋อพวกไม่อะไรปะ
ฮะ
ไม่อะไร
อืมบ่จัง เอาข้างห้องเอามาให้ผมพี่โอ้หลายพวกไปจิ้มเหรอเอาว่าเหลือทำนี่ได้พี่เขากำเลยครับ
ถ้าจะเตรียมยังวะ
เขาว่าเขากินนี้สะเดาดอกนี่หรอ
ว่าไปย่ำกับอันนี้ไหม ย่ำกระเดาไหม
ไม่เอาหรอก
หลับเลยมาพี่น้องมา
นี่งอแบบขัวน้ำ
ก้อยครับ นี่ครับ เมี่ยงสะเดา
เกี่ยวไปนี่
แคมสะเดา
เดี๋ยวก่อน
มันเห็นเสือให้เห็นแต่น้ำ
โอ้ คำปุ่มหมด
ครับผมครับ
มาแล้วครับ เป็นแต่แก้วแก้วเรือคือ
มึงอย่าให้เห็นหน้าลูกพี่เด้อ
ผมเลี้ยวซะ
กันนี้พูดการในหลังกำลังบนอยู่
จริง
โอ้แซ่บแซ่บ โอ้หมอนั่น
กินดีอยู่เลย
มันหนักอีหลีว่ะหมอนั่นบักตัวน้อยไหม
หม่อมประโคนไหมกินดีอยู่เลย
หัวละผ้าไปหรอมันเมียน
หม่อมประโคนมากินดีเลย ไอ้ป้อมนะ
เดี๋ยว
โอ้ บ่เรากินก้อยดีเลยเลย
ต้ม
แม่นครับ
เย็นอยู่วะ
บูสีนี่ใส่เอาใส่เอาเลย
เอามันคือนอนแต่ไหน
มันบุคมบันไดพอดี เอากระเดา เอาใส่จานได้หั่นเลยบอก แม่แซ่บมาขวดแซ่บขวดสุกแซ่บ
ก็เอามา
เอามาเรื่อย
ขวดซุกขวดซุก โอ้ขับแต่เป็นตาแซ่บเลยขวดซุกก็ได้ ไอ้ห้วน นะพี่น้องนี่ตับ
เป็นไรฮ้อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครับ
ขวด ขวดเดียวไหมเนาะ
ๆถึงหาไม่ความเด้อเลยอยู่แก้วบกเดียวเนี่ยนะ
บอกเลยว่า
เนี่ย
บ่มีรสชาติ เพราะว่ามันฮ้อน
แม่นปะ
แซ่บพี่
แซ่บอยู่นะ
อันนี้เทียบต้องเป่าพริกใส่เลย
เอาผู้ขวบไว้ดิ
เอาไปโคมมันนี่
บ่ได้บ่ได้ ค่อยไป คือมื้อนั้นไหม
บ่เอาเลิกคือมัน
บ่แม่นกินแล้วนะเบิดได้ยังไงบ่รู้ไหม
ผมมีลูกอยู่เด้
บ่มีลูกพี่แม่นบ่
มีแต่ผู้เดียวเลย
มันตายย้อนนั่นล่ะ
พรีเซนเตอร์ป่ะ
นี่ คนแบล็กเมย์เนี่ยอยู่นี่ บอกจะแสบแม่งเลย
น้ำปลา
กูหลับโอ้โอ้
น้ำปลา
อันนั้นอีดีได้ไหม
เปลี่ยนเรื่องคุยเลย
มันขั้นส้วมเลยกั้นไปกั้นส้วมแซ่บ
เอาละเอาละ กูละเหลืออีกต้นหนึงละต้นบักแง่อะ
ต้มมาม่า
อันนี้เขาแถมผมเนี่ยผมซื้อกระหล่ำเขาแถม
อืม
ขายบเบิร์ดเขาว่าเมื่อนี้เขาขายบเบิร์ดเขาให้
ผัดเขียว
การหินเขา
หมดยังไง
อืม
คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ
ขอจีว่ะ